สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมี 2 อย่างของแท้ทั้งคู่นะครับขออนุญาตปิดพัดลมเนาะสองอย่างของแท้ทั้งคู่นะครับนี่เดี๋ยวมาเจอเอาไหนก่อนดี เอาไหนๆก็เอา mix ก่อนนะครับ Soundcraft แท้ Signature นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 11,500 บาท สภาพสวยนะครับ เราเน้นคัดคุณภาพท่านดูสีแล้วกันอ่ะท่านดูสีนะครับ ของแท้ครับแบบเดิมครับของแท้สไตล์เดิมแหวนรอง เป็นพลาสติกใสนะเห็นไหมไม่ถอดมาแหวนรองเป็นพลาสติกใสนะครับ ของแท้ครับผมใช้งานปกติทุกอย่างสภาพสวยๆนะครับ ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งละประหยัดไป6ถึง8,000 8,000 7 7,900 8,000 บาทนะครับ ประหยัดไปเยอะ โอเคเนาะต่อไปฝาครอบต้องเป็นรูกลมของแท้นะครับ Soundcraft Signature เอฟเฟกต์หวานๆอยู่แล้วครับผมนะฝาครอบต้องรูกลมทุกตัวนะครับ นี่คือของแท้ mute กดออกก่อน เตือนท่านที่ซื้อไประวังกด mute ตัวนี้ไว้แล้วเสียงไม่ออกนะ ตัวนี้เป็น mute main นะครับผม พอดีเขาทำมาว่า test เรียบร้อยละ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ test เรียบร้อยละ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นความรู้เนาะของแท้เป็นยังไงของก๊อปเป็นยังไงนะครับผมโอเคนี่ Made in USA นะครับผม Soundcraft เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อเลย 0884078974 นะครับผม 0884078974 นะครับเอฟเฟกต์หวานๆของ Lexicon เลยนะครับผม ตัวนี้ของแท้ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งลบไปแล้วนะครับ บอกว่าขนาดไฟยังไม่เสียบให้ดูเลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านไหนที่จะซื้อกับทาง PK Audio นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix หรือเป็น cross ดิจิตอลอะไรเนี่ย อย่าง mix เนี่ยบางทีมือถือมันมีเครื่องเดียว ส่วน cross ดิจิตอลเนี่ย เรามีแฟลชไดรฟ์แล้วก็เนี่ยเราร้องได้หมด แต่เพลงไม่สามารถเอาลง YouTube ได้มันผิดลิขสิทธิ์นะครับผม เลยไม่สามารถเอาลงได้ อย่างตัวไหนที่มีปัญหาเนี่ย เราตีคืนเจ้าของเดิมเราไม่เอาเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเราตีคืนเลยไม่ซ่อมนะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ 7,900 บาทนะครับ Made in USA ตัวนี้เป็นมือสองจากนอกนำเข้ายังไม่ผ่านในไทยนะครับนะ Made in USA นะท่านไม่เชื่ออีก นี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะ Made in USA นะครับดูด้านหลังครับ ด้านหลัง สกรีนเข้มแปะเหมือนของมหาจักรแล้วครับนะเนี่ยแล้วก็ Made in USA นะครับ สีมันจะเข้มนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือจะชัดเจน Made in USA นะครับ ประมาณนี้ 7,900 บาทนะครับ cross ดิจิตอล3ทาง Drive Rack PA เสียงดีคุณภาพ จบอยู่แล้วนะครับของตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะท่านดูเลยครับมา สภาพสวยนะครับ3ทางปรับเป็น2ทางได้ นะครับ ง่ายๆนะครับ บางทีเราก็เล่นไม่เป็น ส่วนคอมเพรสเซอร์ limit delay feedback กันหอนอะไรพวกนี้ EQ มีเยอะนะเนี่ย นะลูกเล่นเยอะนะครับผม ท่านก็เอาแค่ค่าท่านกดโปรแกรมตรงเนี้ย กดโปรแกรมเสร็จปุ๊บท่านก็มาเลือก1ทาง2ทาง3ทางแค่นั้นนะครับผม อันนี้ลูกค้าบอกว่าให้ตั้ง3ทางไปแต่เดี๋ยวเราตั้ง3ทางไปให้เขาก่อนนะครับผม ของแท้นะครับ ฝามันจะไม่ค่อยสวยเงี้ยมันไม่พ่นสีนะครับพ่นกากๆเงี้ยสู้ของก๊อปไม่ได้ของก๊อปนี่ดำอย่างนี้เลย ด้านในนะ ของแท้จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับเนี่ยด้านในจะไม่พ่นสีนะ โอเคนะครับท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0884078974 ขออภัยนะครับบางท่านนะครับปลายทางหรือ โอนช้าโอนเร็วไม่สำคัญนะครับ ขอให้เอา 100% เราแพ็คของรอเรียบร้อยนะครับมีบางท่านนะครับ ไม่อยากพูดเยอะเนาะ ก็ ท่านไหนที่ไม่มีเครดิตต่อไปก็จะลำบากหน่อยนะ ท่านไหนที่อุดหนุนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมเพราะว่า ทางทีมงาน PK Audio นะครับผม วันนี้แพ็คของนะครับเตรียมส่งให้เรียบร้อยละ ส่วนเดี๋ยวได้เวลา PA ลูกพี่เขาน่าจะขอเลขบัญชีมาแล้วล่ะนะครับเห็นทักไลน์มาละ พอดี มีคนจองไว้ 2-3 คนแต่ท่านไหนเปิดมือถือก่อน นะครับผมท่านไหนเปิดมือถือก่อนเจอก่อนเราคนนั้นโอนก่อนก็ให้คนนั้นเพราะว่าบางทีมันมีมา 2-3 ตัวเพราะบางทีมาตัวเดียวอย่างเนี้ยเพราะเราคัดนะครับเราคัดมาของบางตัวเราคัดมาท่านดู mix ดิฮะ ท่านดู mix นะครับสภาพสวยเลย นะครับ ดูสีตรงนี้ก็รู้นะเนี่ย ดูสีตรงนี้เลยเห็นไหมนะครับ เนี่ยนะครับ เราคัดมาเพราะฉะนั้นที่ว่าเป็นรอยขีดรอยแตก หรือมุมอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับอย่างแผ่นเนี้ยแตกไปก็มีขายอยู่ 8,500 อะไรเงี้ยแต่ไม่เอามานะครับ ให้อีก เจ้าหนึ่งเขาขายไปบางที ตรงนี้เป็นรอยหักอันนี้เป็นรอยขีดสนิมขึ้นหรือรอยขูดรอยอะไรเป็นรอย ที่ผมเอามาก็คือมันจะเป็นเหมือนของใหม่เกือบ 100% นะครับไม่ใหม่ก็ 98-99% มันไม่มีกล่องแค่นั้นนะครับผม ส่วนได้แหลก PA ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับผมได้แค่ test นะครับ เป็นมือสองนำเข้าจากนอกนะครับประมูลมานะครับผม Made in USA นะครับ 7,900 บาทเสียงดีนะครับผมโอเค ท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 นะครับผม แอดไลน์ ID มาได้เลยเนาะ ส่วน ตัวนี้สังเกตได้ตัวนี้มันจะแข็งมันจะไม่หลุดง่ายนะครับ Soundcraft แท้นะครับผม ท่านไหนสนใจ add ไลน์มาเลย 0884078974 ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านไหน เลิกกิจการจะขายเครื่องเสียงมือสอง แอดไลน์ ID ทักแชทส่งรูปพร้อมราคามาได้เลยนะครับ เอาราคาที่ไปต่อได้นะ พร้อมเหมาครับผม เลิกกิจการหรืออยากเปลี่ยน turn แลกตี turn นะครับผม ได้หมดทุกอย่างนะครับผม อยู่นวนครปทุมธานีนะครับตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี อยู่ในอุตสาหกรรมนิคมนวนครนะครับผม test หมดทุกตัวแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวไหนมีปัญหาไม่เอามาลงขายนะครับสำหรับทางทีมงาน PK Audio เนาะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดินทางมาช่วงท้ายละนะครับ มีแค่ 2 ตัวเป็นของแท้ ท่านไหนสนใจก็เดี๋ยว add ไลน์มาเลยนะครับผมสำหรับนี้อำลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าติดตามนะครับ ว่าจะมีอะไรมาดูจะมีของแท้ตัวไหนมานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ